สบายดีทุกคน สบายดีจากช่องสบายดี finland มื้อนี้ข้อยสิพาทุกคนมา เบิ่งคลังสินค้าและก็ยังเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ finland ณตอนนี้ และสีเหลืองนี่อาคารสีเหลืองนี่ก็คือเป็นโมเดลเนาะทุกคน เป็นโมเดลที่เพิ่นสร้างขึ้นมาให้เราได้เบิ่ง เดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกเนาะ และก็อาคารสีเหลืองนี้นะทุกคน เนื้อที่ทั้งเบิดก็คือเก้าไร่เนาะทุกคน เก้าไร่คิดเบิ่งเนื้อที่เก้าไร่ จะใหญ่โตส่ำใดสำหรับอาคารหลังหนึ่งเนาะทุกคน อยู่ในนี้ก็จะรวมมีครบสุดเบิดเลย เป็นคล้ายๆกับสวนสนุก เป็นทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ร้านสรรพสินค้าทุกสิ่งทุกอย่าง รวมจบในสุดเดียว และนี่ก็คือภายนอกเนาะทุกคน ข้อยก็บ่ได้รู้ดอกว่าภายนอกเนื้อที่จักไร่จักเฮกตาร์อิหยังแต่ว่าเฉพาะอาคารสีเหลืองก็คือเก้าไร่เนาะทุกคน บรรยากาศภายนอกหรือว่า เฉพาะทางนอกเนี่ยทุกคน เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นคล้ายๆกับสวนสนุกมีครบจบในเซตเดียว ผู้คนมาก็คือจะได้บันเทิงเริงสุขกันอยู่นี่ ร้านอาหาร ร้านบันเทิง กินเหล้ากินเบียร์ครบจบ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นช่วงโควิดเนาะทุกคน อิหยังหลายๆอย่างก็คือว่าจะปิดหั้นนะ ปิดแล้วก็คนบ่หลาย ที่เห็นณตอนนี้ก็คือเป็นรถบ้านเนาะทุกคน ข้อยก็เห็นเพิ่นกำลังต่อเติมหรือว่าขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆอยู่ เฉพาะอันจุดจอดรถบ้านหั้นนะ เพราะว่ารถบ้านหลายอยู่นี่นะ เขาเจ้ามาก็คือว่า ถ้าขับรถส่วนตัวก็คือว่าจะนอนในโรงแรมเนาะ ถ้ามารถบ้านเขาเจ้าก็จะจอดไว้ ก็จะมีห้องน้ำ มีน้ำ มีฟืน มีไฟให้ใช้ครบสุดอยู่ในนี้แหละ ผู้คนก็จะมาหลาย แล้วก็จะมีอัน มีรถ มีรถถีบ มีรถอันปั่นหั้นนะ นี่สีสีฟ้านี่นะ ให้เราได้ปั่นอ้อมๆนี่เพราะว่าพื้นที่ใหญ่โตกว้างขวางหลายพี่น้อง นี่ที่เห็นก็คือว่าจะเป็นรถบ้านเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยค่อยสิพาไปเบิ่งทางใน เอ่อ เดี๋ยวจะมาเว้าตื่มอีกว่าอันเฉพาะอาคารสีเหลืองนะทุกคน แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจ้าเฮ็ด โอ้บ่แม่นทุกสิ่งทุกอย่าง เฉพาะแต่อาคารสีเหลือง อาคารสีเหลืองเก้าไร่นะทุกคน เพิ่นใช้เงินลงทุนสร้างก็คือ ร้อยซาวล้าน ยูโร ร้อยซาวล้านยูโรนี่ก็คือเฉพาะแต่อาคารสีเหลืองเนาะทุกคนบ่ได้รวมกับอัน พื้นที่ทางนอกที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอัน บ่อนอัน ลิ้นอิหยังหลายๆอย่าง แล้วก็ตัวนี้ก็คือ สางเนาะทุกคนเนาะสางเก็บสินค้าบ่แม่นว่าผู้ใดจะได้เห็นกันง่ายๆ นอกจาก บรรยากาศภายนอกเนาะทุกคน อันนี้ก็คือว่าสางหรือว่าคลังเก็บสินค้า ของห้างที่ใหญ่ที่สุดใน finland และมื้อนี้พวกข้อยก็คือว่ามาในกลุ่มอ่า ของ Big Buy นะทุกคนที่ได้มีโอกาสมานี่ก็เพราะว่าอัน สมาชิกคนหนึ่งของกลุ่ม Big Buy เฮาก็คือว่า เป็นหุ้นส่วน กับ กับอัน กับบริษัทตัวนี้แหละ กับห้างตัวนี้แหละ เขาเจ้าก็น่าจะมีหุ้นส่วนกันหลายๆหั้นแหละข้อยก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็คือเป็นหุ้นส่วนเนาะและมื้อนี้เพิ่นก็มีโอกาสพาพวกเรา มาโซ มาเบิ่งทางใน คลังเก็บสินค้าถือว่า มีทุกอย่างบ่ว่าจะเป็น อาหารการกิน โซฟาโต๊ะตั่งเต็นท์ครบจบในชุดเดียว ซั้นสิว่าห้างที่ใหญ่ที่สุดใน finland เนาะทุกคน ทุกคนที่มาก็คือว่าอึ้งใน ความ ใหญ่โตของห้างแล้วก็ กับจำนวนเงินที่เพิ่นลงทุนสร้างไปเนาะ แต่ว่าสำหรับข้อยแล้ว สร้างอิหยังใหญ่กะโดกกะเดี้ย แล้วก็ไกลผู้คนอีก แต่ว่าคนก็ยังมา ร้านอาหารนะคนเต็มหมู่เจ้า คนเต็มมาแบบ มาลิ้นมาอิหยังมันมีกิจกรรมมีบ่อนลิ้นให้ครบสุดหั้นน่ะ เขาเจ้าก็มาแหละเนาะแต่ว่ามันไกลหมู่เจ้า นี่ อันนี้ก็เป็นคลังสินค้าทั้งเบิด เดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งบรรยากาศ นอกห้างเนาะทุกคน มีมีครบอย่างมีทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นร้านเพชรร้านพลอย ร้านสินค้า เพราะว่ามันใหญ่เดะเนาะบ่ต้องคิดว่าจะมีน้อย มีทุกอย่าง ตอนนี้พวกเรากำลังออกไปเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกกัน นี่ บักงามๆหมู่เจ้า งามคัก คนก็บักหลาย ใหญ่โตมโหฬารทางใน ทางในน่ะ อลังการงานสร้าง คันแม่นข้อยหลงเข้ามานี่ ข้อยบ่รู้ทางออกแท้ๆ เขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าสุดยอดอีหลีหมู่เจ้า มื้อหนึ่งที่เข้ามาก็คือว่าบ่เบื่อ บ่เบื่อเลย มีอิหยังใหม่ๆให้ได้เบิ่งได้ชม ให้ได้เล่น และนี่ก็คือเป็นโซนที่เพิ่นจัดเตรียมไว้ให้ทีมงานบิ๊กไบค์ของหมู่เฮานะทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศภายนอกกันเลยทุกคน สวยงามปานราชวัง ผู้คนก็หลายหลาย จักว่ามาแต่ทางใด เต็มอยู่แต่ตึกนี่แหละ นอกจากอันสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีหลายๆจุดเนาะทุกคน ข้อยก็คือว่าย่างบ่ค่อย ทั้งเบิดนี้ก็คือภาพรวมของห้างของอาคารหลังนี้เนาะทุกคน มีจบครบทุกอย่างที่ข้อยว่าอีหลี บ่ว่าจะเป็นร้านยา ร้านเพชร ร้านพลอย แล้วก็ร้านสินค้าอาหาร เสื้อผ้า ครบจบในห้างนี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป